เราเริ่มกันที่
บ่าย 3
บ่าย 3 โมงนะคะ ยาวๆกันไปเลย เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ <coughs> หลายๆคนก็มีเวลาแล้วก็ว่างนะคะ เมื่อวานอาจจะมีคนบางหลายๆคนไม่ว่าง วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดว่างก็มาชมคอนเสิร์ตได้นะคะ
แม่นมอาจเป็นในมือวาน
วันนี้เจอกันอีก
ถึงห้องนอกเลย จำได้แต่ว่าอาจบ่อาบน้ำบ่
บ่อาบน้ำธนากรบ่อาบน้ำ
อืม
เพิ่นเป็นแผนกต้อนรับไหมครับ
รับแขกที่มางาน
เพราะว่ายันศิลปินเมื่อยเพิ่นว่า
ไป คือจะต้องบอกว่าเมื่อวานเราอาจจะไม่ได้มีเวลา ทักทายแล้วก็ถ่ายรูปกับทุกคนได้หมดได้ครบจริงๆ เพราะว่า
เวลามันหมด
มัน
เราใช้สถานที่เขา
ใช้สถานที่แล้วก็อีกอย่างคือ คอนเสิร์ตเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นระบบด้วย
แต่วันนี้เร็ว
อืม
วันนี้เริ่มเร็วนะครับ
เห็นไหมเมื่อคืนเราใช้เวลาเกินเขาปิดแอร์ก่อน
เขาปิดแอร์ก่อนพอดี
คือจะบอกว่า ถามว่าเหนื่อยไหมก็คือหมดแรงเลย คือมันรู้ตัวอีกทีคือตอนจบคอนเสิร์ตเสร็จทุกอย่างคือแบบล้มตัวลงเลยค่ะ แล้วก็
พี่คิดว่ามันจะเหนื่อยกว่านี้แต่เอาไปเอามามันไม่เหนื่อย จริงๆ
เรากินข้าวครั้งเดียวเนาะ
จริงๆไอ้ทีม production ที่เพิ่นจัดว่างทุกอย่างอะ เพิ่นให้แค่ถ่ายรูปแค่อยู่บนเวทีแล้วก็จบเด้แต่มันแบบมันอดใจบ่ได้เนาะผมก็ แล่นลงไปถ่ายรวมอย่างหน่อยบ่ได้ถ่ายเดียวกับถ่ายรวมกับทุกคนก็ยังดี
ขอบคุณนะคะกำลังเดินทางนี่ไง มาเลย
มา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  แบบหัวฟูเอาเป็นอย่างเจ้าคือหัวฟู เห็นบอสกับซออยู่เดียวกันอยู่ด้วยกันแล้วหัวฟูเลยว่าซั่น หัวฟูอหย่างขนลุกถึงยังไงโอ้หัวใจฟูถึงแบบใด แกงหูจักอยู่ว่าเพิ่นพิมพ์ผิด ขอให้ปังปังยิ่งกว่าเมื่อวานครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังใจ เมื่อวานสนุกมาก จะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มาเมื่อวานแล้วมาวันนี้ อยากจะบอกว่าให้ทานข้าวให้อิ่มที่สุด แล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมเสียงกรี๊ดเอาไว้ดีๆ เพราะว่า เสือเลยมามือนี้ อันผู้ที่เพิ่นมาหมู่บ้านแล้วเพิ่นกลับไปมือนี้แหมเสียงแหบเบิดเลยตาเฮาก็ยังแบบอื้อหือ เฮาก็ยังแหบ
ห้ามือหนึ่งอายมายืนอยู่จั่งซี้เลย
โอ้ยก็บอกแล้วเนาะ ข่อยสิเจ้ามายืนอยู่จั่งซี้ได้จั่งใด
เอออาจ
เจ้าคิดหลายนี่ล่ะเจ้ากินยาหลายบ่ได้เด้
เอาไปปัวเท่านั้นแหล้ว
เหมือนสิมีผู้ปัวกูบ่บุ
เอา
เอาไปส่งไว้โรงบาล
แรกๆเขาก็สิเบิ่งอยู่ล่ะ
แต่บ่
มันพอหลังๆมาเห็นไหม
คันบ่เป็นตาคือ <laughs> เป็นตาปัวบ่เซา
แอนเชื่อว่าหลายๆคนเก็บภาพความประทับใจแล้วก็มีคลิปมีรูปภาพนะคะเอาไปแบบ เล่าถึงความประทับใจใน
เราก็รอ
TikTok กันเยอะแล้วเนาะ
ครับ พี่ๆแม่ๆหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศที่เดินทางมาไม่ได้หรือต่างจังหวัดไกลเดินทางมาไม่ได้ก็รอซื้อกลุ่มปิดจะฉายวันที่15นะครับวันเสาร์
อืม ใช่ อืม
จะ on air วันเสาร์ก็จะเปิดก็เดี๋ยวคอนเสิร์ตจบก็จะเปิดกลุ่ม นะครับทั้ง2วัน2รอบเลย
ใช
ทั้ง่มุมกล้องของทีม production แล้วก็มุมกล้องของเอเย่นนะครับ
โอ้โห
เอาเบิ้งแบบ
จุ
จุๆไปเลย
แต่ใดๆก็ไม่เหมือนมาดูเอง มันจะคนละ feel อ่ะหนูว่า
แต่คันมาเองกับมาเดี๋ยวนี้
เออ มาทันนะคะมายังทันนะคะซื้อบัตรหน้างานได้นะ
นำ
ซื้อบัตรรับบัตรแล้วก็มีแท่งไฟที่ระลึกแล้วก็มีสำหรับบัตร VIP นะคะก็จะมีของที่ระลึกแจกด้วยซึ่งก็จะมีรางวัลได้มาลุ้นถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับเราด้วยนะคะอะไรด้วยหลายๆอย่าง คุ้ม ขอแค่นั้นใกล้แน่นอน ฟังพี่บอยร้องเพลงแรกก็คุ้มแล้ว
พวกอ้ายออกไปเพลงแรก อั่น จนว่าน้ำตาอัดหูหน่วย
พี่บอยใช้คำว่าฉาย
แต่ก็คือตื่นเต้นกังวลแล้วก็คิดไป108เนาะแต่พอเวลาแบบได้ยินเสียงกรี๊ดมันก็ลืมความกลัวหมดเลย ลืมความตื่นเต้นหมดเลย
เขาก็เป็นมืออาชีพ
โอ้บ่แมนหมายถึงว่ามันอาชีพอยู่แต่มันก็ตื่นเต้นอยู่มันไม่เคยแบบนี้เนาะมันเป็น
แต่ว่าครั้งแรกเราอ่ะ
งานของตัวเองทุกครั้งคือพี่เคยมาคอนเสิร์ตใหญ่อยู่เด้
อืม
แต่ว่าก็คือมาในลักษณะเป็นแบบรับเชิญหนึ่งสิแหม่ไม่เคยมาเป็นแบบ ของเรา
อืม
แล้วก็คนตั้งใจมาเบิ่งเฮา
อืม
เจาะโฟกัสที่เรา
อืม
จังซี้คือเฮาก็บ่เคยเนาะก็ย้านแบบทุกคนคาดหวังหลายแล้วเรา ไม่ ทำไม่ได้
นี่จะได้ดูกลุ่มปิดแล้ว
แต่พอได้ยินเสียงกรีดหมู่เจ้าข้อยก็เว้าไปทั่วไปทีปเลย
หยอดกระปุกไว้รอเลยใครที่รอกลุ่มปิดอ่ะหยอดกระปุกไว้รอเลย แต่ก็ประมาณวันที่
10
15
คือกำหนดเลย15วันเสาร์กลางเดือน
กำหนดแล้วใช่ไหม15ดูสดสดสนุกมากใช่ค่ะ
มาเบิ่งสดๆ
แล้วแอนจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ดีอ่ะ กรี๊ดจนเสียงหาย กรี๊ดจนวินาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายจริงๆค่ะเมื่อวานพลังของ AD พลังของบ้านแฟนคลับทุกๆบ้านนี่คือ ไม่แผ่วเลยนะคะ ดีมากๆ
อ่ะตรงนี้